เขาปฏิบัติกับฉันอย่างดี เขาดูแลฉันราวกับว่าเป็นลูกสาวแท้ๆของเขา เขาสอนฉันทุกเรื่อง และฉันพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ เพื่อให้เขายอมรับในตัวฉัน และเพื่อที่จะทำให้เขามีความสุข หนูสอบได้คะแนนเต็มอีกแล้วค่ะ เก่งมากจ้ะ หนูโม่งเชียว นี่คือวิธีการปรุงยาเม็ดเลือด เธอต้องจำมันให้ดีนะ ขอแสดงความยินดีกับคุณเซี่ยวมิงเชียว ที่ชนะการแข่งขันการแพทย์จีนระดับเยาวชนแห่งชาติด้วยนะครับ เซี่ยวมิงเจียวหญิงสาวมากความสามารถที่รับรางวัลมากนับไม่ถ้วน เธอจะถูกส่งไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างประเทศ จนกระทั่งวันที่ฉันได้รู้ความลับของเขาเข้า จริงเชียว ดวงตาของเด็กคนนี้ดูคล้ายกับคุณมากเลย ตอนนี้คุณไปอยู่ที่ไหนกันนะ ลูกของเราก็น่าจะอายุประมาณนี้ใช่ไหม วินาทีนั้นฉันได้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อให้ฉันว่ามิ่งเชียว และเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมให้ฉันเรียกเขาว่าพ่อ ที่แท้เขาก็ไม่เคยเห็นว่าฉันเป็นคนในครอบครัวของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันเป็นแค่เงาของคนอื่น เป็นแค่สิ่งทดแทนก็เท่านั้น และฉันก็คิดได้ว่าถ้าฉันไม่มีรูปร่างหน้าตาแบบคนนั้น ไม่ช้าก็เร็วเขาก็จะทิ้งฉันไป จากนั้นในตอนที่เขาไม่อยู่บ้าน ฉันก็แอบไปเจอกับสูตรลับของยาแปลงโฉม และฉันก็เริ่มวางแผนที่จะผลิตยานั้นออกมา เพื่อมั่นใจว่าจะมียาแปลงโฉมให้กินในปริมาณที่มาก ฉันจึงจำเป็นต้องเข้าหาตระกูลไปที่ร่ำรวยเงินทอง ด้วยการขู่ไปยิ่งเย่ว และบังคับให้เธอซื้อยาให้ฉัน ฉันเชื่อว่านี่เป็นวิธีเดียวที่เขาจะรักฉันมากขึ้น เพียงเท่านี้ฉันก็จะไม่ถูกทอดทิ้งอีกแล้ว แต่คิดไม่ถึงเลยว่าลูกสาวแท้ๆของเขาจะกลับมา แถมยังเป็นยีหลินซูเอ๋ออีกด้วย ยีหลินซูเอ๋อที่แย่งคู่หมั้นของฉันไป ในขณะที่เธอพรากคนรักของฉันไป เธอก็ยังพรากครอบครัวของฉันไปอีกด้วย ฉันจะไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ ขอเตือนเธอไว้นะ จากนี้ไปอย่าโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีกจะดีกว่านะ ถ้าหากว่าเจอกันอีกแล้วก็ เกรงว่าฉันจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ที่จะเดินเข้าไปตบหน้าของเธอ หลินซูเอ๋อ กล้าที่จะเดิมพันเรื่องทักษะการแพทย์กับฉันไหมล่ะ ถ้าเธอชนะ ฉันจะยอมหายไปจากชีวิตเธอ แต่ถ้าเธอแพ้ เธอต้องคืนทุกอย่างที่เป็นของฉันกลับคืนมาให้หมด อีกทั้งยังต้องคุกเข่าให้ฉันต่อหน้าทุกคน และเลียเท้าฉันด้วย <laughs> แข่งยังไงล่ะ ฉันเป็นแพทย์แผนจีน เธอเป็นรายการวาไรตี้ที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนจีนทั้งในและต่างประเทศ เธอกล้าที่จะเข้าร่วมไหมล่ะ มาประลองความรู้กัน มีอะไรที่ฉันต้องกลัวด้วยล่ะ สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือ การทรมานและทำลายศัตรูทั้งหมดของฉัน หืม ตรงตามที่คิดไว้เลย <laughs> น้องชายของฉันน่ารักมากจริงๆ ผลงานของใครบางคนกันน่าน่ารักจังเลย ทำไมพี่เขยยังไม่กลับมาเนี่ย คริง นึกว่าแจ้งเตือนอะไร ที่แท้ก็เป็นเรื่องที่ชื่อฉันไปอยู่ในคำค้นหายอดฮิตอีกแล้ว ฉันเป็นแพทย์แผนจีน ประกาศรายชื่อผู้สมัครหลินซูเหอเน็ตไอดอลหญิง หลินซูเหอเน็ตไอดอลหญิงแฟนคุณชายผัวเข้าร่วมรายการวาไรตี้ วังจุนไคเด็กอายุ สิบเก้า ปี ที่ไม่ได้เคยได้รับอั่งเปา <laughs> หลังจากที่ฉันได้รับคำท้าทายของเซียวมิ่งเชียวแล้ว ในไม่ช้าก็เร็วก็มีการประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ในโลกโซเชียลเต็มไปด้วยความคิดเห็นทั้งดีและไม่ดี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับฉัน เต้าน่ารักก่อนหน้านี้คนนี้ก็เคยมีข่าวดังมาก่อนแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมตอนนี้พวกเขาถึงกลับมามีประเด็นอีกล่ะ แน่นอนว่าแฟนๆหลายคนปกป้องฉัน แต่โดยรวมแล้วพวกเขาส่วนใหญ่จะมองฉันในแง่ลบมากกว่า ครับ ชาวเน็ตพวกนี้ว่าพี่เกินไปแล้ว ให้ผมพิมพ์ด่าพวกเขาดีไหมครับ ไม่ต้องหรอกนะ ไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอก พวกเขาอยากพิมพ์อะไรก็ปล่อยพวกเขาไปเถอะ มีผู้คนมากมายในหัวเซี่ยที่ไม่พอใจฉัน น้องจะห้ามพวกเขาทั้งหมดก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อีกอย่างนะ ทำไมเราต้องไปสนใจว่าพวกขยะมันกำลังคิดอะไรอยู่ล่ะ จริงไหม พี่สาวของผมโคตรเด็ดเลยครับ เจ๋งมากเลยครับ ฉันจะไม่ทำให้แฟนๆของฉันผิดหวังแน่นอน การแข่งขันครั้งนี้ ฉันจะต้องชนะแน่นอน เอาล่ะ ไม่พูดเรื่องนี้แล้วดีกว่า เรามาเล่นเกมแต่งตัวกันต่อดีไหม <laughs> อ่ะ ผมขอปฏิเสธครับพี่ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา รายการฉันเป็นแพทย์แผนจีนก็ได้เริ่มออกอากาศ ความท้าทายของรอบแรกนั้นง่ายมากค่ะ ทางทีมงานได้จัดสรรคนมา หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งผู้เข้าแข่งขัน ห้าสิบ คนในสนาม จำเป็นต้องปิดตาและเช็คชีพจรให้กับคนสามคน ผู้เข้าแข่งขันจะต้องระบุเพศและสภาพร่างกายของอีกฝ่ายให้เราทราบอย่างละเอียด ซึ่ง ยี่สิบ คนที่ให้ข้อมูลแม่นยำที่สุดจะได้เข้ารอบแข่งขันในรอบต่อไป ผู้ป่วยรายแรกเป็นผู้ชาย เขาทานอาหารไม่ตรงเวลา ซึ่งทำให้ฉี่ในตับส่งผลกระทบต่ออาหาร ขอแนะนำให้ทานฉายหูเพื่อควบคุมฉี่ในตับ และบรรเทาอาการปวดท้อง ผู้ป่วยรายที่สองเป็นผู้หญิง มีความเย็นในม้ามและกระเพาะอาหาร ขอแนะนำให้ดื่มยาต้มหวางฉีเพื่อให้ความอุ่นแก่ม้ามและบรรเทาอาการปวดในกระเพาะอาหาร ผู้ป่วยรายที่สาม สมกับเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงแชมป์ปีนี้ การวินิจฉัยของผู้เข้าแข่งขันเซี่ยวนั้นถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ เสียงปรบมืออยู่ไหนเอ่ย เซี่ยวโม่งเฉียวสุดยอดมากเลยเธอตอบถูกหมดเลยแฮะ แน่นอนอยู่แล้ว เซี่ยวโม่งเฉียวก็ได้รับรางวัลนานาชาติในต่างประเทศมามากมายเชียวนา เธอเป็นอัจฉริยะตัวจริงเลยล่ะ คนเมื่อกี้ที่ตรวจชีพจร ถ้าเซี่ยวโม่งเฉียวไม่บอกว่าเป็นผู้หญิง ฉันก็คงคิดว่าเธอคนนั้นเป็นผู้ชายซะอีก ขนาดฉันมองยังไม่สามารถแยกเพศได้เลย แต่เธอสามารถสรุปได้ว่าเป็นคนคนนั้นเป็นผู้หญิงและมีสุขภาพไม่ดีโดยการตรวจชีพจร ฉันต้องขอยกนิ้วให้ความสามารถของเธอจริงๆ พวกเธอดูนั่นสิ ดูเหมือนหลินซูเอ๋อก็เก่งเหมือนกันนะ ผู้ป่วยรายแรกเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปี เขาน่าจะออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว สุขภาพดีมาก แต่เขานอนดึกมาเป็นเวลานาน เขาน่าจะผมร่วงบ้าง และเขาไม่ค่อยชอบดื่มน้ำ เขามีอาการท้องผูกตัวร้อน ดังนั้นฉันขอแนะนำให้ทานจือรินหวาน เพื่อดับร้อนและคลายความเมื่อยล้า อีกทั้งเป็นการล้างลำไส้และทำให้ถ่ายคล่องด้วยนะ ผู้ป่วยรายที่สองเป็นหญิง เธอน่าจะมีอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ เธอมีรูปร่างค่อนข้างอ้วน เธอมักชอบกินอาหารทอดและบาร์บีคิวที่มีไขมันเยอะๆ ทำให้เธอมีไขมันพอกตับเล็กน้อย การกินอาหารที่ไม่ถูกสุขอนามัยของเธอ มักจะทำให้เธอรู้สึกปวดท้องอยู่บ่อยๆ ขอแนะนำให้ทานเต่าจื้อหวาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารและกำจัดความเมื่อยล้า ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้มากขึ้น และรับประทานอาหารคาวที่มันเยิ้มให้น้อยลงนะ ดูเหมือนเธอจะบอกอาการได้ละเอียดกว่าเซี่ยวม่วงเฉียวอีกนะ ฉันรู้สึกว่าเธอก็น่าจะเก่งไม่เบาเลย ฮะ หล่อนเก่งตรงไหน จับมือรอบแรกใครๆก็สามารถบอกได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พอจับอีกรอบก็สามารถบอกรู้ได้ว่าคนคนนั้นอ้วนหรือไม่อ้วนไม่ใช่หรอ ส่วนที่เหลือเธอก็คงจะเดามั่วๆเองแหละใช่ไหม อีกอย่างเรื่องการนอนดึกมาเป็นเวลานานก็ถือเป็นอาการป่วยงั้นเหรอ เธอแค่เสแสร้งแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็เท่านั้น ให้ตายเถอะ ตั้งแต่ที่เธอก้าวขึ้นเวทีก็โดนคนรอบข้างด่าตลอด แต่เธอกลับหูทวนลมทำเป็นไม่ได้ยินอะไร มีความอดทนสูงจริงๆเนาะ <laughs> ผู้ป่วยรายที่สาม ผู้ป่วยรายนี้เป็นเพศหญิง อายุน่าจะประมาณ สามสิบห้า ปีละมั้ง แต่หน้าเธอดูเด็กมาก คนทั่วไปอาจมองว่าเป็นเด็กสาวน้อยในวัย ยี่สิบ ต้นๆ เธอให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาร่างกายมาก เธอมักจะออกกำลังและทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพร จึงทำให้ร่างกายของเธอแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ฉันขอแนะนำให้เธอเลือกเข้าคลินิกเสริมความงามจะดีกว่านะ ถึงแม้ผิวของเธอจะดูดีในช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันจะส่งผลเสียต่อไตของเธอในระยะยาวได้นะ เอ๊ะ โดยเฉพาะการฉีดเลือดเข้าใบหน้านั้นมันส่งผลข้างเคียงต่อร่างกายในระยะยาวนะ ยังมีหลายวิธีในการดูแลรักษาผิว เธอไม่จำเป็นต้องใช้วิธีที่อันตรายแบบนั้นหรอก ฮ่าฮ่าเธอพูดอะไรออกมาน่ะ เธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นอายุสามสิบหกปีงั้นเหรอ ฉันว่าเธอเริ่มพูดเรื่องไร้สาระแล้ว ถ้าอายุสามสิบหกปีจริง เธอคนนั้นจะดูเด็กขนาดนี้ได้ยังไงกัน นั่นสิ แค่จับชีพจรจะรู้ได้ไงว่าคนอื่นไปเสริมความงามมา เพ้อเจ้อที่สุด ฉันไม่เชื่อหรอกว่าหลินซูเอ๋อจะเก่งขนาดนั้น ฉีดเลือดเข้าผิวตัวเองงั้นเหรอ เธอคิดว่านี่เป็นเรื่องในการ์ตูนหรือไง เธอรู้ได้ไงว่าปีนี้ฉันอายุสามสิบหกแล้ว หืม เอ๊ะ เอ๊ะ เพราะฉันได้ให้ความสำคัญกับการดูแลความงามมาโดยตลอด คลินิกเสริมความงามแนะนำให้ฉันดูแลผิวโดยการฉีดเลือดเข้าผิว แต่หลังจากทำไปแค่สองครั้ง ฉันก็ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าโชคดีที่ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็เลยไม่มีโรคอื่นๆ เพียงแค่ส่งผลต่อไตของฉันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าร่างกายของฉันไม่แข็งแรงแล้วก็ ตอนนี้ฉันอาจจะต้องเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากไตวายก็ได้ พระเจ้า เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เธอเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอ โอ้โหดขนาดนี้ไปเป็นศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ได้เลยนะ ทำไมเธอต้องเข้ามาร่วมรายการแบบนี้ด้วยล่ะ เธอคนนี้ช่างสุดยอดจริงๆ แค่ตรวจชีพจรก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายไปเสริมความงามมา นี่มันพรสวรรค์ชัดๆ ฟึบ ผู้เข้าแข่งขันหลินซูเอ๋อสุดยอดมากเลยค่ะ การวินิจฉัยของเธอนั้นถูกต้องทุกประการเลยค่ะ ยินดีด้วยคุณได้ผ่านเข้ารอบต่อไปค่ะ มันใช่ เป็นอะไรไป รู้สึกกลัวงั้นเหรอ ไม่มีทาง มันใช่ มันใช่จริงๆ เกมมันเพิ่งจะเริ่มต่างหากล่ะ หลังจากออกจากรายการ ฉันเป็นแพทย์แผนจีน ก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีเยี่ยม ซึ่งหลินซูโอนั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าเธอจะแสดงทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมให้ผู้คนดู แต่สำหรับชาวเน็ตที่ชอบซุบซิบนินทา เห็นได้ชัดว่าความเก่งของตัวเธอ ก็ยังไม่สามารถทำให้พวกชาวเน็ตเหล่านั้นหุบปากได้ในทันที อืมทำเพื่อตัวเองพวกเด็กเส้นเน็ตไอดอลจอมปลอม ความหวังของการแพทย์แผนจีนสร้างกระแสแย่ ชาวเน็ตไม่หยุดที่จะยอมพูดตำหนิเธอ บัญชีการตลาดรายใหญ่ยังใช้ความพยายามอย่างมากในการกำหนดเป้าหมายไปที่เธอ ซึ่งมาพร้อมกับหัวข้อที่ร้อนแรง เน็ตไอดอลชื่อดังหลินซูเอ๋อปรากฏตัวในรายการแข่งขันทักษะทางการแพทย์ มันเป็นการสร้างกระแสหรือความจริงกันแน่ ทักษะรักษาของหญิงสาวคนนี้ช่างน่าทึ่งมาก ผู้เข้าร่วม หนึ่งร้อยสามสิบ คนถูกตัดออกจากรายการรอบแรก คนดังในอินเทอร์เน็ตเดินหน้าเข้าสู่รอบต่อไป ทางรายการตัดสินจากความสามารถหรือว่ามีการอ่านสคริปต์กันนะ เต้าน่ารัก ก่อนหน้านี้เธอก็ยังสร้างภาพในโลกออนไลน์มาก่อนไม่ใช่หรอ ประเด็นที่บอกว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนจีนเอ่ย หรือประเด็นที่บอกว่าเธอเป็นความหวังที่จะฟื้นการแพทย์แผนจีนเอ่ย รายการนี้คงพยายามสร้างกระแสและกำลังสนับสนุนเธออยู่แน่ๆเลย ฉันคิดว่ามันเป็นเพราะเธอหน้าตาดีแถมเป็นคนรักของคุณชายปัว เธอก็เลยสามารถเข้ารอบรายการได้อย่างชิวๆ ให้หน้าบ้านๆอย่างเราก็คงไม่มีโอกาสไปถึงจุดนั้นหรอกนะ ฉันว่าอีกไม่นานเธอจะได้ไปถ่ายทำภาพยนตร์และซีรีส์ก็ได้นะ หญิงสาวที่ได้ตามความฝัน หลินซูเอ๋อเป็นผู้หญิงมั่นอกมั่นใจแบบนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ รู้สึกไม่มีมารยาทเลย คุณชายปัวชอบผู้หญิงแบบนี้ไปได้ยังไงกัน โอ้โห ฉันเห็นด้วยกับคอมเมนต์บนนะ ฉันว่าเธอคิดถูกแล้ว <laughs> พวกชาวเน็ตนี่ช่างมโนเก่งกันจริงๆเลย สร้างเรื่องราวขึ้นเป็นตุเป็นตะเลยนะ พวกนั้นบอกว่าเธอเป็นสาวสวยตัวเล็กๆที่ถูกคนในบ้านรังแก เพราะเธอไม่ได้เงินจากที่บ้าน เธอก็เลยต้องใช้ความสวยของตัวเองในการเข้ารับงานระดับสูงนะ และเธอก็ยังใช้ความสวยของเธอในการดึงดูดคุณชายผัวที่เป็นผู้สูงศักดิ์ที่สุดในหัวเซี่ยได้สำเร็จ รวมไปถึงเครื่องดื่มเสริมความงามในร้านค้าออนไลน์ของเธอซึ่งได้มาจากบริษัทยาที่คุณชายผัวร่วมมือด้วย พวกเขายังบอกอีกว่าทักษะทางการแพทย์ของเธอและถ้วยแชมป์การแข่งขันนั้นได้มาเพราะคุณชายผัวยัดเงินซื้อให้ ดูเหมือนว่าทีมงานของรายการนี้จะสร้างกระแสเก่งแฮะ ยิ่งเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตจับตามองกันมากเท่าไหร่ มันก็จะสามารถดึงดูดให้ผู้คนมาชมรายการของพวกเขามากขึ้นเท่านั้น และจากนั้นเรตติ้งของรายการก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน ลอสแอนเจลิส หัวหน้าครับ รายการที่คุณหนูซูเอ๋อเข้าร่วมในครั้งนี้ คุณคิดว่าเราจำเป็นต้องจับกุมและลงโทษพวกคนที่เริ่มต้นสร้างข่าวลือพวกนั้นไหมครับ ไม่ต้องหรอก คนพวกนี้มักจะเสแสร้งเป็นคนดีในโลกแห่งความเป็นจริง และมักจะเป็นตัวก่อกวนบนโลกโซเชียล เรากำจัดพวกมันไม่หมดหรอกนะ เข้าใจแล้วครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมส่งคนไปให้จัดการเรื่องข่าวลือบนโลกโซเชียลเองครับ นายโทรเรียกผู้เฒ่าคนนั้นให้ออกมาพบฉันด้วยล่ะ หัวหน้าอย่าแกล้งผมแบบนี้สิครับ หัวหน้าก็รู้ว่าคนแก่มักจะเอาใจยาก ให้นายเลือกระหว่างเขาโผล่หัวออกมาหรือว่า ให้นายหายสาบสูญไปซะ ผมสัญญาว่าจะทำงานให้เสร็จครับ มีแต่พนักงานที่ไม่ขยันพอไม่มีงานไหนที่ไม่ยาก ขอนั่งด้วยได้ไหม คุณโอหยาง ได้ค่ะ คุณโอหยางมาทำอะไรที่นี่หรอคะ ฉันมา มาเพื่อดูคนสำคัญนะ คนสำคัญ หรือว่าจะเป็น อย่างนี้นี่เอง อืม เศร้าจัง เขามาหาหลินซูเอ๋อสินะ ในการแข่งขันรอบแรกมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันเหลืออยู่ ยี่สิบ คน ผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบ คนนี้ล้วนแต่เป็นแพทย์แผนจีนที่ยอดเยี่ยม ต่อไปจะเป็นการเชิญพวกเขาขึ้นมาบนเวทีทีละคนค่ะ โทษทีนะพอดีว่าฉันรีบไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ ยูหาน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้น้องสาวกำลังสวมรองเท้าเพิ่มความสูงใช่ไหม เปล่าสักหน่อย ทำไมพี่ยังมาได้ และทำไมผมถึงมาไม่ได้ล่ะ ผมเป็นถึงอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่เป็นตำนานในวงการแพทย์เชียวนา แต่ว่าทำไมฉันถึงไม่เห็นนายในรอบแรกล่ะ ลองคิดทบทวนให้ดีสิครับ ผมอยู่ข้างๆพี่เองนะ ดูเหมือนจะจริงด้วยแฮะ อืม เมื่อพูดถึงการแพทย์ พี่สาวของผมจะตกอยู่ในสภาพที่ไม่สนใจคนรอบข้าง เธอมักจะมุ่งความสนใจไปที่คนไข้ ช่างเป็นพี่สาวที่บ้าเรื่องการแพทย์จริงๆ ผมกลัวว่าเซี่ยม่งเจียวอาจจะวางแผนที่จะทำร้ายพี่ ดังนั้นผมจึงมาที่นี่เพื่อปกป้องพี่ยังไงล่ะ น้องมือเอ้ย ฉันเป็นพี่สาวของนายนะ ฉันต่างหากล่ะที่ต้องปกป้องนายนะ มันเป็นความเสียใจอย่างหนึ่งของฉัน ที่ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ฉันไม่สามารถปกป้องและอยู่เคียงข้างนายได้เลย พี่ครับ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าพี่ก็เจอเรื่องไม่ดีมามากๆพอกับผม ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด พี่คงจะเหนื่อยมากสินะครับ นานๆทีที่ผมจะได้ยืนอยู่ตรงหน้าพี่ ครั้งนี้ให้ผมเป็นฝ่ายปกป้องพี่เถอะครับ โอเคจ้า แม่คะ แม่เห็นอะไรไหม ยูหวานของเราเติบโตเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ไปกันเถอะ เราสองพี่น้องไปโชว์ความเก่งให้พวกผู้ชมจนตะลึงอ้าปากค้างไปเลย จัดไปครับ ขอให้ผู้เข้าแข่งขันอยู่ประจำที่ด้วยนะคะ การแข่งขันรอบที่สองจะเริ่มขึ้นแล้ว จะใช้แค่พวกเราและทีมงานคงดูและไม่มีความเป็นมืออาชีพเพียงพออย่างแน่นอน เพื่อความยุติธรรมของผู้เข้าแข่งขัน เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญสองท่านจากสาขาการแพทย์แผนจีนมาเป็นกรรมการในการตัดสินการเข้าแข่งขันรอบนี้ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาทั้งสองคนหน่อยนะคะ สวัสดีครับทุกคน ที่แท้ก็เป็นศาสตราจารย์เชียวนี่เองเหรอ?